สวัสดีครับชาวราศีเมษที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ KruBeer จะมาตรวจดวงชะตาพยากรณ์โดยไพ่พรหมญาณนะครับของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะครับดวงชะตาจะดีหรือร้ายนะครับจะแย่หรือดวงตกเนาะนะมาลุ้นกันครับใบแรกครับนะดวงวาสนาเป็นอย่างไรบ้างโอ้ ดวงวาสนานะครับช่วงนี้นะครับนะต้อง เอ่อทำอะไรไม่ขึ้นนะครับเรื่องของซื้อหวยซื้อเลขก็ไม่ได้นะครับนะเพราะดูแล้วนะครับนะมันไม่ได้อะเนาะดังนั้นทำอะไรไม่ขึ้นในช่วงนี้นะครับซื้อเลขซื้อหวยนะทำบุญคุณคุณก็ไม่ขึ้นนะครับนะ นะเหมือนทำแล้วก็เอ๊ะมันก็ไม่ดีอะนะครับดังนั้นในช่วงนี้งดในเรื่องของซื้อเลขซื้อหวยนะครับหรือลงทุนหรือทำอะไรนะครับหรือซื้อหุ้นอะไรก็ช่วงนี้หยุดไปก่อนนะครับนะต่อไป เรื่องราวของ เงินทองเป็นอย่างไรบ้าง เงินทองช่วงนี้นะครับก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนะฮะสัดส่วนใหญ่ไม่มีเงินนอกเงินในนะครับมาเนาะนะเป็นเงินส่วนตัวเงินข้าราชการเงินเดือนประจำนะครับนะพนักงานประจำเงินเดือนประจำนะครับไม่มีเงินก้อนเงินถุงเงินถังอะไรเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของครอบครัวหลักฐานบ้านช่องเป็นยังไงบ้างโอ้อยู่บ้านรู้สึก ลุกเป็นไฟเลยเนาะร้อนเนาะช่วงนี้เนาะทั้งอารมณ์คนในบ้านนะครับนะทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับนะโอ้โหรู้สึกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของคนในบ้านนะครับทะเลาะเบาะแว้งตีกันนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับญาติสนิทมิตรสหายเป็นยังไงบ้างญาติสนิทมิตรสหายดีครับนะคอยช่วยเหลือคอยชี้แนะแนวทางคอยอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับคอยเอ่อให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยสนับสนุนให้เรานะครับนะถือว่าดีมากนะครับบุตรบริวารเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงนี้บุตรบริวารนะครับมักจะหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจให้กับเรานะครับนะทำให้เราต้องไปเกี่ยวข้องนะครับกับสิ่งเหล่านี้นะครับมักจะเจอเรื่องราวเนี่ยแหละนะครับเอ่อนอกใจนะครับนะคนรอบข้างเราเนี่ยนะครับมาเล่าเรื่องนอกใจเขานอกใจหนูเขามีคนนั้นคนนี้อะไรประมาณเนี้ยมาทำให้เราขุ่นคิดนะครับไปกับเขา ในเรื่องราวของอุปสรรคศัตรูนะครับช่วงนี้อุปสรรคศัตรูนะครับก็คอยเล่นงานคอยทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องมาทำอะไรเราเนี่ยทั้งที่เราก็ไม่ได้เอ่อจะทำอะไรเขาเนาะคอยพูดคอยกระแนะกระแหนคอยหาเรื่องใส่เราตลอดนะครับดังนั้นช่วงนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะนะครับชาวราศีเมษนะครับ ต่อไปเรื่องราวความรักในช่วงนี้นะครับความรักนะครับมักจะเจอ เอ่อถ้าคนมีคู่เนี่ยนะครับนะเสียใจนะครับคือเขาเนี่ยไม่ค่อยเหลียวแลเนาะไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยอะไรเลยเหมือนแต่ก่อนมีแต่เราทุ่มเทให้กับเขาคนเดียวนะครับส่วนเขาเนี่ยก็ไม่สนใจเลยอยากทำก็ทำไม่ทำก็ช่างจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไปประมาณนั้นนะครับก็ไม่สนใจนะครับ ส่วนในเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วนะครับจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานค่อนข้างจะหนักเนาะหนักโหมนะครับดังนั้นต้องพักผ่อนเยอะๆนะครับนะอย่าทำงานหักโหมมากเกินไปนะครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับคุณเนี่ยจะไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเยอะหรอกนะครับแต่พอเป็นทีเนี่ยมันเป็นนานนะครับเป็นเยอะนะมันจึงจะหนักนะครับนะต่อไป ความสุขเป็นยังไงบ้างความสุขช่วงนี้นะครับถือว่าดีมากๆเลยเพราะคุณมีความสุขเพราะว่าอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือได้การทำงานได้เริ่มงานใหม่หรือได้ความรับผิดชอบใหม่นะครับซึ่งนำมาด้วย เงินทองหรือยศถาบรรดาศักดิ์นั่นเองนะครับ ต่อไปเรื่องราวของการงานอาชีพเป็นอย่างไรบ้างการงานอาชีพของคุณในช่วงนี้นะครับถือว่าโอเคฮะนะครับได้มาเรื่อยๆได้มาดีถ้าเกิดพูดถึงการค้าขายก็มีมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับซื้อมาขายคล่องเนาะนะครับถือว่าโอเคนะครับต่อไปชื่อเสียงล่ะเป็นอย่างไรบ้าง <coughs> ในช่วงนี้ชื่อเสียงของคุณเนี่ยนะครับก็โอเคฮะในระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ถึงว่าจะเบ่งก็ไม่เบ่งจะประกายก็ไม่ประกายนะครับ อยู่ในระดับกลางๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะ ให้สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วนะครับคนที่ราศีเมษนะครับในเดือน มิถุนายนนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีนะครับในเกือบทุกๆด้านเลยนะครับโดยเฉพาะชาวราศีเมษคนไหนที่จะสอบรับราชการเนี่ยนะครับแน่นอนเลยได้รับราชการอย่างแน่นอนนะครับเพราะมันขึ้นมาแล้วนะครับแต่สิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องของการลงทุนอะไรอย่าเพิ่งไปลงทุนนะครับเพราะมันมักจะทำให้เสียทรัพย์เรื่องของเอ่อสุขภาพร่างกายด้วยต้องพักผ่อนมากนะครับเพราะว่าคุณนั้นทำงานหนักจนเกินไปนะครับจนลืมการพักผ่อนเรื่องของเอ่อความรักด้วยนะครับโอ้ยเตือนหลายเรื่องเลยเรื่องของความรักด้วยนะครับอย่าไปใส่ใจอย่าไปทำอย่าไปคิดอย่าไปอะไรเลยถ้าเขาไม่รักเรานะครับถ้าคนรัก ของเราจริงเนี่ยเขาต้องใส่ใจแคร์เราดูแลเราแต่เขาไม่รักไม่แคร์เราก็ปล่อยมันไปครับไม่ต้องสนใจนะมาดูแลตัวเองดีกว่าแล้วก็เรื่องของศัตรูนะครับในช่วงนี้นะครับศัตรูของเราไม่ได้เป็นใครหรอกก็เป็นเนี่ยเรื่องของแฟนเราเลยนะเพราะบ่งบอกแล้วไม่ใช่หน้าที่การงานละมันเป็นเรื่องของแฟนเราละนะครับของคนรักนี่แหละนะครับมาทำให้เราเสียใจเสียสุขภาพจิตนะครับทำให้เรารู้สึกว่าอุปสรรคศัตรูของเรามันใช่คนอื่นไกลเป็นแฟนเรานี่แหละนะอดีตคนรักเราเลยซ้ำที่มันยังขัดขวางใจอยู่เนี่ยนะเผลอๆเนี่ยมาวนเวียนกับเนี่ย มาวงเวียนกับเอ่อเขาเรียกอะไรนะเพื่อนเราน้องเราญาติเราหรือคนรู้จักเราด้วยซ้ำเนี่ยจะทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันถึงทุกวันนี้นะผมดูอย่างนั้นนะนะครับดังนั้นอย่าไปใส่ใจอย่าไปเครียดอย่าไปอะไรมากมายปล่อยมันเถอะนะชาวราศีเมษเนาะทำหน้าที่ของเราให้ดีครับนะเรื่องของการงานเรื่องของอะไรเนี่ยนะถือว่าการงานของคุณนี่กำลังดีเลยนะครับอย่าไปใส่ใจมาเป็นหัวหน้าคนละนะครับได้เลื่อนตำแหน่งละเผลอๆบางคนเนี่ยจะได้รับราชการละในช่วงนี้นะครับนะอย่าไปใส่ใจอะไรเลยนะครับสู้ๆต่อไป KruBeer เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับชาวราศีเมษมีแค่นี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ